ซื่อสัตย์สุจริตมุ่งสำลิดของงานยึดมั่นมาตรฐานบริการด้วยใจเป็นธรรมเทศบาลตำบลโคกม่วงขอเชิญเที่ยวชมโครงการส่งเสริมพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกม่วง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ลานสวนป่าหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลโคกม่วงเปิดโครงการเสวนาสตรีไทยใส่ใจครอบครัวรักสุขภาพโดยคุณอุบลทองสลับล้วนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงชมเดินแบบผ้าไทยวิถีชุมชนนุ่งผ้าไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยคุณสุพัชรีธรรมเพชรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงช็อปชมชิมตลาดนัดรักสุขภาพตลอดทั้งวันของดีของหรอยโคกม่วง ลดถุงละโฟมใส่ใจแวดล้อม กิจกรรมเสนอแนวคิดสตรีสร้างสรรค์ทำดีเพื่อพ่อสู่เวทีสมัชชาและบทบาทสตรีปี สี่จุดศูนย์ พบการประกวดซุ้มพอเพียงสตรีโคกม่วง สิบห้า หมู่บ้านการฝังเข็มทำดีเพื่อพ่อการประกวดคัดแยกขยะการประกวดขูดมะพร้าว การประกวดกินหอยร่วมเชียร์เป็นกำลังใจการประกวดร้องเพลงสตรีไทยหัวใจลูกทุ่งไมค์ทองคำสตรีโคกม่วงและกิจกรรมสนุกจับรางวัลอื่นๆอีกมากมายดำเนินงานโดยนายวิสิทธิ์ชูสงฆ์นายกเทศมนตรีตำบลโคกม่วงและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกม่วงข้าราชการพนักงานเทศบาลตำบลโคกม่วงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกม่วงโดยนายเจริญศักดิ์ชูสงฆ์กำนันตำบลโคกม่วงและผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านตำบลโคกม่วงที่สำคัญประธานแม่บ้านตำบลโคกม่วงนางสุดใจเรืองพุทธและแม่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลโคกม่วง